ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราวสาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชนต้องสนใจสื่อ
แด่อัศวินในดวงใจ คนชื่อทักษิณประวัติโรยดินมาจากถิ่นเหนือ เป็นผู้มีใจเอื้อเฟื้อ เพื่อแผ่เพื่อปวงประชา สวรรค์ประทานหน้าที่การงานอุปสรรคนานา พระเจ้าช่วยให้มีค่า ประชาให้กำลังใจ จนชีวิตรุ่งเรืองมุ่งสู่การเมืองแทนคุณแผ่นดิน สุดปลื้มคนชื่อทักษิณ ทำให้แผ่นดินระบือไกล ต่างชาติสถาชื่นชมทั่วหน้าไม่ว่าที่ไหน ทำดี5 ปีโดนไล่ ทั้งที่หัวใจเชิดชูแผ่นดิน เขาผิดอะไรยายสังคมไทยถึงได้กล่าวโทษ เพียงสร้างคุณประโยชน์ เพื่อปลดชาติหมดหนี้สิน ประชาเลือกมา เขาจึงอาสารับใช้แผ่นดิน ไม่มีคนชื่อทักษิณ มีของแผ่นดินใครจะช่วยใช้ ช่างน่าสงสารถูกพวกจอมมารล้างผลาญแผ่นดิน กล่าวเธอให้ร้ายทักษิณ อยากจะบินหนีไปให้ไกล แต่ห่วงประชากว่าจะได้มาซึ่งประชาธิปไตย ทักษิณคืออัศวินผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในดวงใจ คนไทยทั้งเมือง สู้ครับสู้ ฝากบอกกล่าวไปยังท่านนายกทักษิณนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกแห่งนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คนไทยทั้งแผ่นดินยังต้องการท่านอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาติดตามรายการประชาชนข่าวทางสถานีเอเชียอัปเดตกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ
และผมสุรชาติตันติธนไพศาลรวมไปถึงคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2556 นะคะซึ่งตรงกับวันนะคะพระราชสมภพค่ะของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะสยามกุฎราชกุมารค่ะซึ่งก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นวันที่พี่น้องคนเสื้อแดงเองนะคะก็มีความแบบ
ครับ
มีความจงรักภักดีที่จะแสดงความนะคะเคารพต่อ องค์พระบรมโอรสาธิราชค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คงจะเห็นภาพที่พี่น้องได้แสดงความรู้สึกกันไปบ้างนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันคอนเสิร์ตค่ะวันอำลาขวัญใจคนเดิมนะคะก็คือวันอำลาสิ่งที่ชื่อคอนเสิร์ตนี้พี่เป้าเองนะคะสายันสัญญาเป็นคนที่กำหนดชื่อเองเพราะว่าจะอยากจะเป็นการบอกกับพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งค่ะว่าขวัญใจคนเดิมที่เคยร้องเพลงให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนนั้นไม่รู้ว่าวันไหนจะมีโอกาสได้ร้องเพลงอีกสิ่งที่เราเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพลงนะคะซึ่งพี่เป้าเองได้ร้องไว้ตั้งแต่ตอนช่วงที่มีนปกนะคะยังไม่มีนปชยังไม่มีเสื้อแดงตอนนั้นเหตุการณ์รัฐประหารใหม่ๆการที่เป็น
ครับ
ยัง
นักร้องที่มีชื่อเสียง
ครับ
มากมีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยพี่เป้ากล้าที่จะขึ้นเวทีและประกาศบอกว่าต่อต้านเผด็จการเพื่ออยากได้มาซึ่งประชาธิปไตยและที่สำคัญค่ะพี่เป้าร้องเพลงนะคะแด่อัศวินในดวงใจมอบให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งเคยสร้างคุณูปการนี้ค่ะให้กับประเทศไทยคุณรังไกรมองคุณสายัณสัญญาในมุมมองของคุณรังไกรยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับก็คือ เรื่องของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยพี่เป้าเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งนะฮะแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
นายกทักษิณทำมาเนี่ยตั้งแต่เป็นไทยรักไทยเนี่ย
ค่ะ
12จนถึงวันปฏิวัติเนี่ยก็แสดงว่ามองเห็น
ครับ
ปรัชญาการ บริหาร บ้านเมืองของพรรคไทยรักไทยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ลังเลใจเลยที่ว่าพอปฏิวัติเสร็จก็กระโดดขึ้นมาอยู่ยืนข้างประชาธิปไตยทั้งที่ว่ามีความสุ่มเสี่ยง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะกับการทำมาหากินของพี่เป้า
ครับ
นะครับขณะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ยังคลางแคลงใจว่านายกทักษิณเนี่ยกระทำความผิดตามที่
จริงหรือไม่
คณะปฏิวัติกล่าวหาจริงหรือไม่นะครับทุกคนก็อยากจะพิสูจน์อยากจะตรวจสอบแต่7
ครับ
ปีผ่านไปเนี่ยมันยิ่งกว่าการพิสูจน์แล้ว
มัน เป็นความชัดเจนครับคุณเรืองไกรเพราะในขณะนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดแม้กระทั่งตอนที่พี่เป้าขึ้นเวทีนะครับที่ท้องสนามหลวงเมื่อ
นะครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
ปี
ครับ
50 ประมาณช่วงเดือนมีนาคม ผมจำได้ไม่ลืมครับเพราะว่านั้นเนี่ยเป็น
ฮะ
ยังไม่เป็นนปกนปชแต่ว่าเป็นม็อบ PTV
ครับ
อืม
รวมไปถึงกลุ่มภาคประชาชนหลายกลุ่มที่ออกมาต่อต้านรัฐประหารนะครับที่นะครับสนามหลวง
ครับ
ค่ะ
พี่เป้าขึ้นเวทีวันนั้นนะครับถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น เสียงปรบมือโห่ร้องอย่างเสียงดัง
อืม
อืม
ว่านะครับขวัญใจคนเดิมสายันสัญญา อยู่ข้างฝ่ายประชาธิปไตย
ใช
อ่ ยู่ข้างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกมาประกาศในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมคนลุกขึ้นโอ้โหโห่ร้อง อย่างที่เขาถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น แล้วพี่เป้านะครับมาร้องเพลงครับแด่อัศวินในดวงใจวันนั้นเนี่ยทำให้ประชาชนมีกำลังใจมาก เพราะในขณะนั้นครับท่านทักษิณนะครับถูกกล่าวหาจากคณะรัฐประหาร คนไม่เข้าใจเป็นจำนวนมาก
อืม
น้อยคนเหลือเกินที่ออกมาในช่วงนั้นโดยเฉพาะ
ใช่
ครับ
ศิลปินดาราครับคุณเรืองไกร
โดยเฉพาะคนที่ดังแบบสุดๆ
ครับ
อย่างพี่เป้าเนี่ยต้องถือว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งนะคะ
ครับ ครับ
ฮะ
ซึ่งมีแฟนคลับเยอะมาก แล้วก็เวลาไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย คนจะแบบเหมารถเขาเรียกว่าขนกันมาตั้งแต่กลางวันเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะที่พระประแดงอาเขต
ครับ
พื้นที่เล็กไปขนาดตา
อืม
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะบอกด้วยความชื่นชมนะคะ ว่าพี่เป้าเป็นคนที่ใจสู้แล้วก็เข้มแข็งมากๆ แม้ว่าร่างกายเนี่ยจะ โรยราแล้วก็อ่อนแรง
ครับ
แพทย์เองก็บอกว่าถ้าเกิดพี่เป้ามาขึ้นเวทีเนี่ยอาจจะมีอาการทรุดลง
ครับ
ครับ
แต่พี่เป้าก็บอกว่าขอได้มีโอกาส
อืม
ร้องเพลงทิ้งท้ายกับพี่น้องประชาชนเพราะไม่รู้ว่า พอร้องเพลงครั้งนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะได้มีโอกาสร้องอีกหรือไม่
ครับ
ครับ
ค่ะอยากจะให้พี่น้องไปฟังนะคะ ไปฟังเสียงของพี่เป้าค่ะบนเวทีนะคะที่พระประแดงอาเขตเมื่อคืนนี้ค่ะว่าพี่เป้าได้ร้องเพลงนะคะ เพลงชีวิตสายันค่ะฟังแล้วเศร้าสะเทือนใจพี่น้องด้านหน้าเวทีก็ร้องไห้กันพี่เป้าเองก็ถึงกับน้ำตาคลอพอสมควรนะคะไปฟังเสียงจากพี่เป้าในคืนวันคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้กันค่ะไปฟังค่ะ
เท่าทุกวันนี้ พี่เป้าดีใจมากๆนะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมา ร่วมคอนเสิร์ต ขวัญใจคน ร่วมคอนเสิร์ตวันอำลาขวัญใจคนเดิม สายันสัญญา ฉะนั้น ถามว่าทำไม พี่เป้าต้องตั้งชื่อ คอนเสิร์ตใน คอนเสิร์ตนี้ชื่ออย่างนี้เพราะว่าพี่เป้าได้ทำการบันทึกเสียงเอาไว้นานมาแล้ว 20-30 ปีแล้วชื่อเพลงว่าวันอำลาก็เคยนำมาร้องหน้าเวที แค่เพียงสามครั้งแค่นั้นนะครับ เนื่องจากว่าแฟนๆไม่ยอมให้ร้อง อีกต่อไป แล้วก็พอร้องครั้งใด แฟนก็ ร้องไห้ ทั้งโรงภาพยนตร์ ก็เลยพี่เป้าก็เลยต้องหยุดร้องมาจนถึงบัดนี้แต่ทำไมเล่าวันนี้ พี่เป้า ถึงได้นำมาร้องแล้วก็จัดเป็นคอนเสิร์ต ชื่อนี้ ก็เนื่องจากว่า หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ พี่เป้าร้องให้ฟังวันนี้แล้ว พี่เป้ายังไม่รู้เลยว่า จะได้มีชั่วชีวิตนี้จะได้มีโอกาส ร้องให้ฟังอีกหรือเปล่า
อาจจะขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไปติดตามฟังเพลงนะคะชีวิตสายันค่ะโดยคุณสายันสัญญานะคะซึ่งร่างกายเนี่ยอ่อนแรงแต่สามารถกลั่นจากความรู้สึกนี้นะคะที่จะลองให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันค่ะนะคะเดี๋ยวสักครู่ถ้าเกิดทาง ทีมงานพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้ตัดภาพเข้ามาให้ชมกันอย่างน้อยที่เสียงที่สะท้อนความรู้สึกของพี่เป้าออกมานั่นคือที่พี่เป้าบอกค่ะว่า อยากจะร้องให้พี่น้องประชาชนฟังเพราะไม่รู้ว่าจะร้องอีกต่อไปได้หรือไม่คือหมายความว่าครั้งหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะป่วยหนักจนไม่สามารถที่จะร้องเพลงต่อไปได้ไหม
ครับ
นั่นคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะมันบวกหลายอย่างมันบวกว่าคนที่เคยให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนในอดีตเนี่ย สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขของพี่น้องแต่วันนี้เขากลับกลายมาเป็นคนที่ต้องมา รับกับชะตากรรมบางอย่างกับโรคร้ายนะคะ
ครับ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์มติชนนะครับว่าเมื่อวานผู้สื่อข่าวก็รายงานครับว่าคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรครับได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมครับโอ๊คนะครับ
ค่ะ
PTT ได้โพสต์รูปนะครับ <coughs> ขอไปครับคู่กับสายันสัญญาครับลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความนะครับว่าผมไปเยี่ยมพี่เป้าครับที่โรงพยาบาลพระราม 9มาครับไปในนามคุณพ่อที่โทรมานะครับฝากให้ผมไปเป็นตัวแทนไปเยี่ยมและโดยส่วนตัวที่ต้องการเนี่ยไปเยี่ยมพี่เป้าด้วยตนเองอยู่แล้วเรามาส่งแรงใจให้พี่เป้ากันครับคุณโอ๊คกล่าวนะครับขอให้พี่เป้ามีกำลังใจสู้กับโรคภัยไข้เจ็บหายเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงให้พวกเราฟังกันอีกนะครับขอให้หายเร็วๆครับพี่เป้าเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับว่าพานทองแท้เดินทางมานะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการให้ข่าวมาต่อมาครับคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรครับก็เขียนข้อความทาง Facebook ส่วนตัวครับว่ากดไลค์ครับโพสต์นี้เพื่อส่งแรงใจรักษายันน้อยๆแต่รักษายันนานๆนะครับต้องให้กับพี่เป้านะครับร่วมกับผมกันนะครับผมไปเยี่ยมพี่เป้าที่โรงพยาบาลพระราม 9มาครับไปในนามคุณพ่อที่โทรมาฝากให้ผมไปเป็นตัวแทนครับให้ไปเยี่ยมโดยส่วนตัวที่ต้องการเนี่ยไปเยี่ยมพี่เป้าด้วยตนเองอยู่แล้วพ่อชอบพี่เป้าเป็นการส่วนตัวด้วยครับคำว่ารักษายันน้อยๆแต่รักษายันนานๆเป็นคำที่พ่อจะนำมาพูดเล่นบนมุกบนเวทีเสมอครับความหมายก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรักไปนานๆนั่นเองครับ <coughs> คุณโอ๊คพันธ์ก็ให้ข่าวเอาไว้กับทางหนังสือพิมพ์มติชนด้วยครับ นะครับซึ่งก็บอกว่าวันนี้ครับพี่เป้าเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตนะคุณโอ๊คกล่าวไว้นะครับเป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตเรียนจบเนี่ยแค่ป.4
ค่ะ
คุณโอ๊คกล่าวใน Facebook นะครับชอบร้องเพลงนะครับจึงติดตามไปกับวงดนตรีครับเคยเป็นหางเครื่องมาและมีประสบความสำเร็จบนเวทีต่อมา ก็เป็นนักร้องออกแผ่นเสียงนะครับจนกระทั่งได้เป็นนักร้องโด่งดังนะครับสูงสุดแห่งยุคเลยภายใต้ฉายาแหบมหาเสน่ห์ครับในที่สุดเนี่ยเราก็มาร่วมส่งแรงใจให้พี่เป้ากันครับขอให้พี่เป้ามีกำลังใจสู้กับโรคภัยไข้เจ็บหายเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงให้พวกเราฟังกันอีกครับคุณโอ๊คก็กล่าวเอาไว้บน
ครับ
Facebook แล้วก็ Instagram เมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ค่ะนะคะเนื่องจากภาพเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะมันจะสะดุดแต่ว่าต้องใช้ลูกศรนะเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะคะจะได้โดนตรงจุดที่พี่เป้าร้องเพลงพอดี
ครับ
ครับ
นะคะเมื่อวานนี้